ที่เรียกว่าความฝันเขาเมื่อบอกมากดดันให้หยุดลงแค่นั้น รักที่เจ็บจนถอดใจทุ่มเทยังไม่มีความหมายแม้จะเหนื่อยสักเท่าไรไม่มีใครสนวันนี้
โอ้โห ขอเสียงปรบมือดังครับให้กับทัพนักแสดงและศิลปินจาก GTH ด้วยนะครับ และแน่นอนครับ นี่ถือว่าเป็น Original Soundtrack ฮะประกอบคอนเสิร์ตนะฮะในรูปแบบของไซไฟครั้งนี้นั่นเองนะครับ ถึงเวลา ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับที่เราทุกคนจะออกบินไปด้วยกันนะฮะในคอนเสิร์ต STAR THEQUE ครั้งนี้ GTH 11 ปีแสงคอนเสิร์ตนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับยังมีอีก 2 นักแสดงครับ ที่ไม่ได้ขึ้นโชว์ในครั้งนี้ ในโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญครับ น้องไมเคิลและมาดามมด ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ โอ้โห ตอนนี้มาดามมดไม่รู้มาจากดาวไหนนะครับ ต้องบอกว่ามาดามมดมาแต่งหน้าที่นี่ตั้งแต่ตี 1และของเมื่อวานนี้ แล้วก็พร้อมกับชุดนี้นะฮะส่วนน้องไมเคิลนะครับ ถึงแม้ไม่ได้โชว์ร้องในครั้งนี้ครับ แต่น้องไมเคิลได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะครับ เพราะในครั้งนี้นะฮะน้องไมเคิลจะมีการกำกับภาพถึง 2 เพลงด้วยกันในคอนเสิร์ตใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็น 2 เพลงไหนรอติดตามแล้วกันครับ แต่ในโอกาสนี้ครับผมขอสัก 4 ท่านตัวแทนแล้วกันครับ พี่ซันนี่น้องพีคมาดามมดนะฮะแล้วก็คุณเต๋อนะครับ ในการฝากถึงคอนเสิร์ตครั้งนี้หน่อยแล้วกันครับ
ครับผม สวัสดีครับ เย้
นะฮะ
ครับผม
คราวนี้มาเป็นตัวร้าย
ครับ ครับตัวลายครับตัวลาย
เป็นตัวร้าย
ครับผม
ตัวร้ายหน้าตาดีไหมฮะ หล่อเชียร์ โอ้โห
ครับ
ถ้าผมมาอยู่แค่นั้นอย่าสะบัดดีกว่าครับ
อ๋อ อ๋อไม่ไปอ่ะไม่ไปอ๋อนึกว่าไปครับผม
เอาไม่ไหวครับพี่ ถ้าเป็นตัวร้ายจริงมันต้องมีเสียงหัวเราะที่แบบอลังการ
ครับผม ครับ
ขอฟังเสียงหัวเราะตัวร้ายหน่อยครับ
เออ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 
ไม่ธรรมดาเท่มาก ฝากถึงคอนเสิร์ตครั้งนี้หน่อยแล้วกันครับ
ครับผม ครับผมก็อยากให้ไปดูกันเยอะๆนะครับผมแค่แบบแค่งานแถลงข่าวยังขนาดนี้ครับผมอยากให้ไปดูฮะมันเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนไม่เคยทำกันเลยฮะแต่ว่ามันต้องดีมากแน่นอนครับเพราะพวกเรามีพรสวรรค์ครับผม
ครับ ครับ ครับเป็น มันไม่ธรรมดา มันมาพร้อมกับพรสวรรค์นะฮะ นี่คือตัวร้ายของเรา ตอนนี้มาถึงฝั่งของนางเอกของเราบ้างครับ มาดามมดครับ ครับ ไม่รู้จะพูดได้ โอ้มีไมค์ตัวเองมาด้วย มีไมค์ตัวเองมาด้วยนะฮะ
โอ้ยไม่ถึงปากอ่ะ
<laughs> ครับ มาดามมดครับ
โทษนะคะมองอะไรไม่เห็นเลยตอนเนี้ย
<laughs>
พี่เต๋อช่วยดันอันนี้ขึ้นหน่อยได้ไหมคะ มองไม่เห็นเลยอ่ะ
อ๋อไม่เห็นนะฮะเห็นยังฮะ
โอ้โห เอาขึ้นก็มองไม่เห็นค่ะติดขนตา ใส่อะไรกันซับซ้อนขนาดนี้
อันนี้นี่คือชุดเต็มยังครับ
อันนี้ยังเลยค่ะ
ยังไม่เต็มอีกเหรอครับ โอ้โห
นี่คือแต่งตั้งแต่เดือนสิงหานี่ยังไม่เสร็จเลยนะคะเนี่ย
แสดงว่าคอนเสิร์ตใหญ่คือเดือนธันวาจะเริ่มแต่งตัวตั้งแต่วันนี้แล้วใช่ไหมครับ
ไม่ไหวนะคะ โอ้ย
มาจากดาวไหนครับเนี่ย
โมนี่เป็นความลับมากเลยนะคะ
ครับผม
มดจะไม่บอกว่ามดเป็นตัวร้ายตัวดีแต่ว่ามดเป็นตัวละครลับมากเลยอะค่ะ
ครับ
จริงๆวันนี้มดก็อยากจะโชว์ของลับนะคะแต่ว่า
เฮ้ยตัวละครลับก็พอครับ
อ๋อค่ะ
ฮะ
มดอยากเชิญชวนให้มาดูจริงๆเพราะว่า มดสวยมากเลยคอนเสิร์ตนี้จริงๆจะได้โชว์ให้เห็นโชว์อะไรที่มดไม่เคยโชว์มาก่อนนะคะแล้วก็ชุดด้วยอ่ะมันจะแน่นกว่านี้มากเลยอะค่ะ
ครับ ครับมันจะมีแน่นกว่านี้อีกเหรอครับ
สงสารมดเถอะนะคะ อย่าให้มันมากไปกว่านี้เลย
ครับผม
เสร็จจากเวทีแล้วขอไปแอดมิดก่อนนะคะ โอ้เลือดไม่เดินแล้วค่ะ
นะฮะอ่ะนางเอกตัวจริงดีกว่าครับน้องพีคครับฝากถึงคอนเสิร์ตครั้งนี้หน่อยครับ
ค่ะก็ เมื่อกี้พี่ซันนี่บอกว่ามีพรสวรรค์ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่อย่างบางคนก็อาจจะไม่ได้มีพรสวรรค์มาก แต่ว่าก็มีพรแสวงนะคะ ก็เต็มที่แล้วก็ทุ่มเทสุดๆ จริง ๆเต็มพลังเลยค่ะ
ครับ
ก็ รับรองว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สมกับ 11 ปี GTH แน่ค่ะ
สุดท้ายครับ พระเอกสุดหล่อของเรา
ครับ
เมื่อกี้เกือบจะโดนดึงเพชรออกจากอกซะแล้วนะฮะพี่เต๋อครับฝากหน่อยแล้วกันครับ
ครับผมก็อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับของการทำคอนเสิร์ตของพวกเราที่แบบเป็นการรวมตัวของชาว
ครับ
GTH ที่เยอะขนาดนี้ครับ
ครับ
เนื่องในโอกาสครบรอบ11 ปี แล้วก็เป็นไซไฟด้วยที่เราไม่เคยทำมาก่อน ซึ่งผมเชื่อว่าสุดท้ายมันจะออกมาแบบดี แล้วมันก็เป็นที่น่าประทับใจมากๆครับอยากให้มาดู
เพราะพวกเรามีพรสวรรค์
อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งครับผม
ครับผม สองบริษัทครับ GTH และ Phonologue ครับที่ทำให้เกิดคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้เกิดขึ้นขอเรียนเชิญทุกคนมองมาที่กล้องตรงกลางเลยครับพี่ๆสื่อมวลชนเก็บภาพเลยครับ ช็อตแรกครับน้องๆทุกคนครับมองไปที่กล้องตรงกลางนะฮะ เชิญเลยครับข้างบนให้ยืนซ้อนไหล่ได้ยืนซ้อนไหล่เลยนะครับบีบมุมเข้ามานิดนึงนะฮะข้างบนครับด้านบนด้านล่างด้วยนะครับซ้อนไหล่กันได้นะครับเฟรมมันจะได้แคบนิดนึงนะฮะให้พี่ๆสื่อมวลชนได้เก็บภาพกันนะครับ โอเคนะครับขยับกันเข้ามานะครับ ดีมากครับโอเคนะครับ พร้อมครับช็อตแรกพร้อม มาเลยนะฮะ ซ้อนไหล่กันนิดนึงนะฮะโอเค มาเลยครับ ช็อตแรกครับ ช็อตที่2ครับคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเกิดเราขาดสปอนเซอร์ใจดีนะครับในการนี้ครับผมขอเรียนเชิญครับคุณประพันธ์พลธนวสิทธิ์ครับรองประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดครับ มองกล้องกลางเลยนะครับ นี่คือช็อตที่2ครับพี่ๆสื่อมวลชนครับ โอเคนะครับกล้องกลางนะครับมองกล้องกลางนะครับนะฮะ มองเลยครับ มองเลยนะครับ นี่คือการผนึกกำลัง